มาแล้วครับ ขีดเส้นตายถูกลากแล้ว ภาพที่โลกไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น คิมจองอึนและวลาดิเมียร์ปูติน ยืนเคียงข้างสีจิ้นผิง กลางจัตุรัสเทียนอันหมัน ในพิธีสวนสนามประกาศศักดาครั้งประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่การเดินสวนสนามครับเพื่อนๆ แต่มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า อักษะแห่งความชั่วร้าย สองจุดศูนย์ ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ระเบียบโลกเก่าที่นำโดยอเมริกากำลังจะถูกล้างบาง และนี่คือคำเตือนสุดท้ายถึงมนุษยชาติว่า สงครามโลกครั้งที่ สาม ในรูปแบบใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาตีแผ่ให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจพบกับผมแอดคิมครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในรอบศตวรรษ ที่จะกระทบกับเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน ช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเรานักลงทุนต่างก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็สงครามในยุโรปที่ยืดเยื้อไม่จบสิ้น เดี๋ยวเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธเล่นเป็นว่าเล่น ตลาดหุ้น ตลาดคริปโต ผันผวนจนหัวใจจะวาย หลายคนก็ได้แต่ภาวนาว่า อย่าให้มันลุกลามบานปลายไปกว่านี้เลย แต่ผมจะบอกว่ามันสายไปแล้วครับ ภาพล่าสุดที่ผู้นำสามชาติ จีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ มายืนพร้อมหน้ากันในพิธีสวนสนามฉลอง แปดสิบ ปี สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองที่ปักกิ่ง มันคือการตอกฝาโลงให้กับโลกใบเก่าที่เรารู้จัก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดไปถึงวอชิงตันว่า เกมของพวกแกจบแล้ว แล้วเกมใหม่ที่ว่านี้มันเป็นยังไง กูรูจากสถาบันคลังสมองระดับโลกอย่าง Carnegie Endowment เขาบอกไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปเทียบว่า นี่มันคือฝ่ายอักษะแบบเยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น ในสงครามโลกครั้งที่สองเป๊ะๆแหม นี่มันไม่ใช่การรวมตัวของเพื่อนรักที่สาบานในสวนท้อแบบสามก๊กนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าพันธมิตรเฉพาะกิจที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน พูดง่ายๆก็คือศัตรูของศัตรูคือเพื่อน ยูจีนรูเมอร์ นักวิเคราะห์ชื่อดังบอกว่า ผลประโยชน์ของพวกเขามันตรงกัน แต่ยังไม่ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เป้าหมายร่วมกันของพวกเขามีอย่างเดียวเลยครับ คือโค่นบัลลังก์ของอเมริกาและเงินดอลลาร์ ทีนี้เรามาขยี้กันทีละจุด จุดที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่ผมเรียกว่า ภาวะหนี้บุญคุณหรือเมืองขึ้นยุคใหม่ครับเพื่อนๆ ลองนึกภาพตามนะครับ รัสเซียที่เคยเป็นพี่ใหญ่ของโลกคอมมิวนิสต์ ตอนนี้สภาพเป็นยังไงครับ ทำสงครามในยูเครนจนเงินแทบหมดคลัง จะขายน้ำมันให้ใครก็โดนแบน โดนคว่ำบาตร แล้วใครล่ะครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ก็พี่จีนนี่แหละครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่า จีนซื้อน้ำมันจากรัสเซียไปมากเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านตัน คิดเป็นเงินมหาศาล พูดภาษาชาวบ้านก็คือ จีนกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงเส้นเลือดใหญ่ของปูตินไปแล้วครับ ถ้าวันไหนปักกิ่งเกิดไม่พอใจขึ้นมา แค่ปิดวาล์วน้ำมัน เตาผิงในวังเครมลินก็หนาวสั่นสะท้านแล้วครับ นี่มันไม่ใช่พันธมิตรที่เท่าเทียม แต่มันคือการยอมสยบเพื่อความอยู่รอด ส่วนเกาหลีเหนือไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ประเทศนี้แทบจะหายใจด้วยออกซิเจนที่ส่งมาจากปักกิ่งอยู่แล้ว การค้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พึ่งพาจีนทั้งหมด การที่คิมยอมบินออกนอกประเทศมาปรากฏตัวครั้งนี้ มันคือการแสดงความจงรักภักดีตัวเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดนั่นเอง และเมื่อจีนกุมชะตาชีวิตของทั้งสองประเทศไว้ในมือแล้ว ยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวที่สุดก็เริ่มขึ้น นั่นคือสงครามหลายแนวรบครับ มันคือยุทธศาสตร์รุมกินโต๊ะ จีนฉลาดมาก เขารู้ว่ารบกับอเมริกาตรงๆน่ะเหนื่อย เลยใช้รัสเซียเป็นตัวล่อ ให้ไปเปิดศึกในยุโรป ตรึงกำลังของนาโตและดูดทรัพยากรของอเมริกาไปมหาศาล ขณะเดียวกันก็ใช้เกาหลีเหนือเป็นตัวป่วนในเอเชียตะวันออก คอยยิงจรวด ยั่วยุเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นให้อยู่ไม่สุข ทำให้อเมริกาต้องแบ่งกำลังมาดูแลพันธมิตรฝั่งนี้อีก แล้วใครล่ะครับที่นั่งจิบชาสบายๆอยู่ข้างหลัง คอยดูหมากบนกระดาน ก็พี่สีจิ้นผิงในครับ ทั้งหมดนี้มันสอดรับกับพฤติกรรมสองหน้าของจีนที่ผ่านมา ปากก็บอกว่าข้าเป็นกลางนะ อยากเห็นสันติภาพในยูเครน แต่พอลับหลังเป็นไงครับ โอ้โห ส่งชิ้นส่วนโดรน ส่งเทคโนโลยีที่ใช้ได้สองทาง Dual Use ให้รัสเซียเป็นว่าเล่น อย่าไปเชื่อในสิ่งที่ปักกิ่งพูดครับ แต่จงดูในสิ่งที่ปักกิ่งทำครับ
และเพื่อนๆถามว่าทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวครับ และเป็นสิ่งที่ผมย้ำมาตลอดในช่องนี้ เป้าหมายสุดท้ายคือไต้หวัน ทุกความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนโลกตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เคียฟหรือเปียงยาง มันคือแค่ควันครับเพื่อนๆ ส่วนไฟที่แท้จริงน่ะอยู่ที่ช่องแคบไต้หวัน กูรูจาก Foundation Purnari Strategic วิเคราะห์ตรงกันเป๊ะเลยครับว่า การกระทำของเกาหลีเหนือมันคือคานงัดทางยุทธศาสตร์ และเป็นตัวเบี่ยงเบนความสนใจชั้นเยี่ยม ในกรณีที่เกิดความตึงเครียดที่ไต้หวัน พูดง่ายๆ คือทำให้กองทัพอเมริกาสับสน วิ่งวุ่นไปทั่ว จนไม่มีเวลามาโฟกัสที่ไต้หวันได้เต็มที่ และนั่นคือจังหวะที่พญามังกรจะเข้าผนวกไต้หวันให้สิ้นซาก และเกมล้มยักษ์ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพวกเรานักลงทุน คือการล้มเงินดอลลาร์ครับ การคว่ำบาตรที่อเมริกาใช้เป็นอาวุธมาตลอด มันกำลังจะกลายเป็นของไร้ค่า เพราะกลุ่มบริกส์ที่นำโดยจีนและรัสเซียกำลังสร้างระบบนิเวศทางการเงินของตัวเองขึ้นมา เขาไม่ต้องง้อระบบ สวิฟต์ แล้ว เขามีระบบ ซี ไอ พี เอส ของตัวเอง เขาหันมาค้าขายน้ำมัน ค้าขายสินค้ากันด้วยเงินหยวน เงินรูเบิล เงินสกุลท้องถิ่น มันเหมือนกับว่าจากเดิมที่ทุกคนมาโลกต้องไปแลกเงินที่ร้านใหญ่เจ้าเดียวคือร้านดอลลาร์ ตอนนี้พวกเขากำลังสร้างตลาดนัดการเงินของตัวเองขึ้นมาแข่ง แล้วดันเป็นตลาดนัดที่เจ้าของเป็นทั้งคนขุดบ่อน้ำมัน และเจ้าของโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกซะด้วย สัญญาณที่ชัดที่สุดคืออะไรครับ คือการที่ธนาคารกลางของจีนและรัสเซียแห่ซื้อทองคำเป็นบ้าเป็นหลัง เพราะเขารู้ว่าถ้าดอลลาร์ล่มเมื่อไหร่ ทองคำนี่แหละคือเงินของพระเจ้าตัวจริง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าระเบียบโลกขั้วเดียวที่อเมริกาเป็นเจ้าโลกมานานหลายสิบปีกำลังจะจบลงครับ การกระทำของอักษะใหม่นี้คือการประกาศว่าโลกกำลังจะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ขั้วหนึ่งคือโลกตะวันตกที่นำโดยดอลลาร์ และอีกขั้วหนึ่งคือโลกตะวันออกที่นำโดยหยวนและทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล สงครามอาจจะไม่ใช่การยิงนิวเคลียร์ใส่กันโดยตรง แต่มันคือสงครามตัวแทน สงครามเศรษฐกิจ สงครามเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์การลงทุนไปตลอดกาล ประเทศไหนที่ปรับตัวไม่ทัน เลือกข้างผิดอาจล้มละลายได้เลยนะครับ นี่คือคำเตือนสุดท้ายจริง ๆ เอาละครับ ผมขอสรุปทั้งหมดใน หนึ่ง นาทีนะครับ หนึ่ง. ภาพการสวนสนามที่ปักกิ่งคือการเปิดตัวอักษะแห่งการท้าทายระเบียบโลกเก่าอย่างเป็นทางการ สอง. นี่คือพันธมิตรเฉพาะกิจที่นำโดยจีน โดยมีรัสเซียและเกาหลีเหนือ เป็นเหมือนเมืองขึ้นยุคใหม่ที่ต้องพึ่งพาท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจ สาม. ยุทธศาสตร์ของพวกเขาคือการเปิดสงครามหลายแนวรบในยุโรปและเอเชีย เพื่อรุมกินโต๊ะและทำให้สหรัฐอ่อนแอลง สี่. เป้าหมายสูงสุดของเกมทั้งหมดนี้คือการสร้างสภาวะที่เอื้อให้จีนสามารถผนวกไต้หวันได้สำเร็จ และ ห้า. เกมที่อันตรายที่สุดสำหรับนักลงทุนคือการโจมตีระบบเงินดอลลาร์อย่างเป็นระบบผ่านกลไกของ บริกส์ และการสะสมทองคำ นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงที่สุดว่า โลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งความขัดแย้งและความไม่แน่นอนครั้งประวัติศาสตร์ ใครเตรียมตัวไม่ดีอาจจะหมดตัวได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามหากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆ ที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง Research บทวิเคราะห์หลักแสนในราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม subscribe เลยครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ